เขาอันเขาเขาสาร
โอ้ยโอ้ยคนอยู่บนทีจะเศร้าหน่อยมันเฮ้ย
ลุยลุยลุย
นักเดี๋ยวนั้นนี่เนาะ
ที่น้องหยกช่วยว่าได้ที่น้องเอลดีโพด เอลดีโพดโพนะ มันจะดีธรรมดาดีดี
ก่อนแล้วบาทเนี่ย
ดีโพดโพด
อ่า
ถอดยาก
อ๋อ สองคนได้ช่ำนั้นยังอุ้ยอุ้ยคือเลยพี่น้องเลย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวศิลาดเบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวศิลาดเนาะทุกคนเนาะก็ได้มาพี่แหละทุกคนอ่าบ้านนอกกำแหดเนาะก็มีพี่แหละ อ่าทั้งอ้ายใหญ่เนาะหรือว่าอ้ายหักจากฝั่งไทยเพิ่นก็มีใจบุญ หรือว่าอยากช่วยเหลือคนทุกข์ยากเนาะก็เลยได้มา อ่าผ่านทางช่อง YouTube เฮาเนาะก็เป็นสะพานบุญให้ว่าซั่นท่านทุกคนเลยมื้อนี้เนาะเพิ่นก็มีอ่าเครื่องของมาแจก ให้แม่ตู้คนหนึ่งกับหลานเนาะว่าซั่นซะ อ่ะก็สิมีแบบพวกอ่าข้าวสารบ่หรือว่าเป็นพวกอ่ะปลากระป๋องเนาะว่าซั่นซะอ่าทุกคน บริษัทเองก็มาก็เป็นครั้งแรกเนาะก็อ้ายเพิ่นก็ได้เห็นจากช่องอื่นไปถ่ายเพิ่นก็เลยมาแบบ อ่าให้ช่องของบ่าวศิลัดนี่ก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นแต่ว่าอ้ายเพิ่นบ่ได้มานำเนาะก็มีแต่อ้ายเพิ่นเอาเครื่องมาให้ทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาก็จะเข้าไปโอบไปล้มกับแม่ตู้คนนี้แล้วก็อ่าเอามอบเครื่องเลยทุกคนเนาะไปทุกคนเดี๋ยวเฮาก็เข้าไปหาทางแม่ตู้ของเฮาเลยทุกคน
สบายดี
สบายดี
สบายดีแม่ตู้
สบายดี
โดย อ่ะขออนุญาตถามชื่อแม่ตู้ชื่อว่าแนวใด
คันตี
คันทลีบ่
จ้า
ปัจจุบันนี้อายุจักปีเลย
หกสิบแปดเออหกสิบแปดเข้ามา
หกสิบแปดสิเข้ามา
จ้า
อ๋อ
เก็บเรื่องกับบ่ได้
เป็นไดแม่ตู้แม่ตู้มีพยาธิหยังไง
เก็บแข็งกับหัวเข่าฮะ
เจ็บแข้งกับหัวเข่าเจ็บมาได้จักปีเลย
โอ้ยหลายปีบ่มีเงินกินเงินพัวจังหวะบ่กินยังมึกย่างไปไม่คันเข้าเลยหรอก
ไปใช้ก็ต้องได้ใช้ไม้ไปนำ
ใช่ไม่บ่บ่ใช่บ่ได้แล้วมันยวนนะ
คันบ่ใช้ในยามบ่ได้แม่นบ่
ฉันเฮาเมื่อยฮักอาศัยมันคันเข้าฮักกันย่างแล้ว
ไม้กันเท่าเป็นบ่ได้ไม้กันเท่ามัน
เอาเด้อ
ใช่ใช่บ่เลย
บ่เลยเอาให้เบิ่งเรื่องเด็กไป
โอ้
กลมๆแบบนี้เลยแม่นบ่ บ่มีบ่มีขานั่นเลยแม่นบ่
ไม้ไผ่ธรรมดา
ไม้ไผ่เลย
ไม้ไผ่
ไผ่ไม่ต้องไผ่เฮานี่ใส่โลด
ใช่ไป
กินข้าวกินน้ำแล้วว่าไม่ตู้มื้อนี้
นั่งกินข้าวกับแกงผักหมแกงผักหมก็คือ
เจ้ายำไปช่างในปากจ้ะ
ขันหมาก
โอ้เคี่ยวหมาก
เออโดยโดย
บ่ได้แล้วเกลือ
มาแต่ใช้ก่อนเมื่อกี้นี่
มาแต่คอพู
ให้ลูกหลานไปนำ
มามาแต่คอพู
ขอผู้ เออ
ได้บ่ไปขอนะ
หรือว่ามาคงยาง ได้องค์นั้นก็คอไปแล้ว
หมากนี่ก็คือต้องเคี่ยวตลอดบ่
อืมพระบอกได้แล้ว
คันคันคันบ่ได้เคี่ยวแบบจักชั่วโมงหนึ่งนี่เป็นจั่งใด
เนี่ยคอยเชิงคอยเชิงกันมา
ออกหอบเมื่อยเลยแม่นบ่
อืม บ่ได้เที่ยวจะเช่า
โอ้
บอกรางว่าโอ้ยให้เงินฮะกูไปขอผู้ก่อนว่ามันก็เงินให้ขอชาพังอีกนะไปซื้อขนมให้รางฮะขอยบ่มีเงินแล้ว
อืม
ขอยไปขอผู้เลย เดี๋ยวยังมาทั้งเที่ยวเพื่อเข้าไปงานมาสิเชื่อหมาก มาเขาบอกน่าละตายตายเชิญมานั่งเชี่ยหมากจะมีแฮง
พอจะว่าเมื่อยหอบซะเนาะ
กระตานะมีแต่กระตากับหมากครับบ่เออ
เออก็ไม่มีเพียงแต่ก็ย่าง
เออ
ใครให้เบิ่งเล็กจักเอฟเนาะใครให้นางเอเบิ่งว่าไม่ยัง
บัด บัดนี้อยู่ในเรือนนี่มีตู้อยู่จักคนตอนนี้
สามคนกำลังคำผ้าผู้ชายคนหนึ่งไม่ยิ่งคนหนึ่ง
หลานกำพร้า
พอเขาเชียววางลางเงินเนาะวางหันแล้วก็ทันเนาะ
แม่น
อืม
ร้านนี่ตอนนี้ร้านอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ทางเนาะ
ร้าน
เขาเงี้ยเขาไปทางเลยของเพื่อใคร
นั่งเล่น
ใหญ่ใหญ่ปานใดแล้วหลานน่ะ
ห้าปีมียิงฮะ
ห้าปีผู้หญิงห้าปี
ผู้ชายจักปี
ผู้ชายสิบเอ็ดปีสิบเอ็ด
ผู้ชายสิบเอ็ดปี
เด้เด้แล่นมา
ปีนั่น
ผู้นี้บ่ผู้นี้บ่
แล้วเด้
อืมอืม
หลานเจ้า
เออใช่ผู้ชายจ้ะ
อ๋อ
ยักไปทางงาน
เอิ้นเพิ่นมาลองเบิ่งดู
อืม คือเพิ่นนี่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่บ่หรือว่าแนวใด
พอบ่มีจักคนคนละพอคนละพอแม่อันเดียวกันมาได้ไหมอันนั้นลูกเห็นบ่บักเชง
แม่เดียวคนละพ่อแม่ คือแม่ตู้เลี้ยงมาแต่น้อยพุ่นบ่นี่
เรื่องเกี่ยวกับภาพ เกี่ยวแบบบ่
แต่แบเบาะเลย
อืม
แม่ปะกับผู้ไปหาเงินบ่พอเงินพ่อทองเพิ่นน่าจะเว้าได้นะ ว่าได้อายคน
อืม
แต่เงินคือห้าร้อยมันสิกุ้มยังสิซื้อยังได้
อืม
แม่นว่าเอาผัวใหม่ ผัวเขาเฮียงขางเลยโทรมาผัวเขาเฮียงขางยันผากเงินผากคำแต่ว่าหรืออะไรเขาว่าว่าบ่มีเงินแม่เอ้ยกินไปให้แล้ว
อืม
เอากินมันจะเป็นบ่ลูกเอ้ย บ้านเมืองเนี่ยเขาไปเว่าอะไรแบบหัวซองแม่ลานเขาไปฝึกนะ
อืม
แม่งบอกเพิ่งเอาเก็บเอาเจ้าแค่นะประกันภัยเลย ซองศพอย่างนี้ก็ยังแม่สาวยังบ่มีปัญญาหาย
อืม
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 เขาจนแจกเขาเนี่ยเขามาถามรายเนี่ยก็อยู่หัวหงาเขาฮะ
อืม
จะเกิดอะไรก็ว่าเขาจักแนวนะอืม
มาแต่ขอหมากขอผู้บ่เมื่อกี้นี่
เออ
คือว่าไปหาเก็บผักขี้เหล็กนำบ่
บ่อคอหมากคอภูพระเคสในใจบ่เห็นหันหุงกกมัน
อืม บ่เห็นคงคงเหล็กจำ
อืม
บ่กินกากระยากะ
มาไกลบ่เมื่อกี้นี่
ปุ้งข้างภูอยู่บ้านของอ่ะภูนี่มันบ่มีเลย
อืม
มีแต่ข้างภูเพียงเดียว
ผู้ใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแม่โต
อืม
อยู่กับหลานเจ้าแล้วเป็นคนเฮ็ด
คอยนี่แหละ
เอา
ได้มันจะได้นะ
ผู้ ผู้หลานผู้ชายผู้ใหญ่ก็เฮ็ดเป็นหรือบ่ยัง
โอ้ยพอปังงานอะไรได้อยู่ อาศัยบ่พอเท่าไรหรอกนะ
ยังน้อยอยู่เนาะ
อืมเอาพอกลุ่มแบบย่านพื้นย่านไผ่เนาะ
ปล่อยเด็กน้อยเฮ็ดตามลำพังเดี๋ยวสิ
อืม
บ่นึ่งข้าวได้อยู่ส่ำนั้นน่ะ
กี้เพาะกี้ไผ
อืมได้อยู่ดอก
อืม
จะให้มันหนึ่งก็ได้อยู่
พอได้มีคนปากคนลมนำเนาะ
เออนอนสามคนไม่ล้างอ่ะ
ดื้อบ่หลานหลานบ่ได้ดื้อบ่
เออแย่ฮะดื้อบ่ดื้อก็ได้แต่เพลงมันฮะ
แท้น่ะอ่าน้องน้อยแพงอยู่บ่แม่ตู้นี่
อืมบ่ได้กินมันก็ให้
แพงบ่
นี่มานั่งข้างๆแม่ตู้ใช่ไหม
มันนั่ง
มานั่งข้างๆแม่
นี่ไอ้แหล่
ตีแล้วยังน้อยอยู่
ตู้ใช่ไหม
นี่
เนาะ
ชื่อหยังเกาะนะฮะ
ไอ้แหล่ไอ้แหล่มันนั่งข้าง
อืม
ชื่อหยังก็บ่นี่นะ
นางด้า
นางดา
น้องดา
อะไรเจ้าเชง
เพิ่นคือสิแพงแม่ตู้แฮงเนาะบ่เพิ่นกอดนะ
อืม
โอ้ยผูกพันและเลี้ยงมาแต่น้อยๆเนาะ
โดย
อืมเรียกใจน้อยคนนะ
โต
ก็เฒ่าฮะ
แล้วพ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้มาเยี่ยมยามนี่บ่
อืมมันมาจะเกลือ
บ่ได้มาเลย
หาผัวอืม
โอ
หาผัว้ บ่สนนะ
อืม
แบบบ่เหลียวแลมาเลย
อืม บ่ละ
ลูกผู้นี้ก็บ่ได้เห็นหัวหน้าพ่อแม่ซ้ำ
บ่ เห็นแล้วมันโทรมาไปบ่ไปบ่มันแกล้งหัว
ลูกบ่ไปนำ
บ้าว่ามันสิไป
อืม
เป็นบ้าเพื่อเงินบ่คำนำบ่แก่ป่ะ
แต่ตอนนี้ก็เพิ่นยังโทรมาอยู่บ่แม่เพิ่น
อืม
ไม่โทรมาเลย
อืมบ่เห็น โทษแต่พอตายพอตาปันนะ จ้อย
พ่อตายแต่ดุนแล้วบ่
อืม วางเดือนลังเนี่ยนี่นะอืม
โดยวางเดือนหลัง
อืมวางพอบ่ได้เงินได้คำ พอเห็นแต่หน้าพอบ่เห็นเงิน ก็ยาแล้ว เฮ็ดได้ตายก็เฮ็ดได้ หาผู้อยู่กับน้ำบ้านน้ำเมืองแล้วขอบ้านขอเมืองคนนั้นตักคนนี้ตักเขาฮะ มันพมาด จุดนักอันนี้แล้ว
เรื่องข้าวน้ำสำปานี่ก็หาขอเอาบ่
คอแล้วบ่คอได้คอเขาเจ้าแม่
อืม
เขาเอิ้นแม่เฒ่านี่ยายนี่นาโพนาเก่งเขาเอิ้นบ้านนาโพนาเก่ง เพื่อนนี่ เงินหาคอนักว่า นั่นมาเช้ามันหายชาชาวพันเออคอน้ำมันหายนะคอนักว่าชาวพันมันหายชาชาวพันเขาเป็นแม่ค้า
เงินก็ขอเพิ่น เพิ่นไกลนี่
โดย
เขาแม่ค้าเขาฮะเขาบ่อึดเขา
ในความช่วยเหลือตลอด
อืม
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 มาเช้านี่ไปกับเพิ่นว่ากินบ่ข้าวปุ้นนี่
อืม
แน่บ่อยากบ่กินแล้วก็เดียวว่าฉีดว่าเพียงอยากอยู่เออบ่อยากนะยาเขาว่า หมากผู้นังเสือกับเพิ่นซื้อกับเพิ่นซื้อกับขมือกับบ่หันแล้วเนาะเพิ่นเพิ่นลงเพิ่นลืมไปได้แม่ค้าแม่เขาสิสอนเนาะบัดเพิ่น
อืม โดย
อืม
เอาใจใส่หาเพิ่นก็ซื้อมาให้เนาะ
โดย แม่น
เทิงสิเฉียดเปลือกเมือกผู้มาคือมื้อซื่นนี่เพิ่นมาทิ่มให้เพิ่นหมดแล้วหมากพันหน่วย สองพัน ว้าวก็อิงใส่เพื่อนนั่นแหละเพื่อนท่านน่ะจึงได้กินมา เห็นว่าผู้ให้ก็เลยผู้ให้ได้จังได้กินผู้บ่ให้ก็บ่ได้กิน
อืม
อืม อันนี้แหละหนัก
ใครแต่มีคนข้างเฮือนเนาะ
อืม
เออมาช่วยชู
อันนี้แหละหนักกว่าหมู
มีผู้เดียวนำบ่ที่ช่วยคนข้างเรือน
เอออันนี้แหละหนักกว่าหมู
บ่แม่นพี่น้องบ่
บ่
อ๋อ
เพิ่นใกล้ซื่อ
เรือนใกล้เคียง
อุ้งเพื่อนใกล้ คิดว่าคอยดีๆนะ
อืม
บ่มีน้ำนะเท่าใดก็ตายน้ำเขามันเคยขาด
เพิ่นเห็นบ่มีผู้ใด
อืมน้ำเขามันเคยขาดเลยใช่น้ำข่อยแล้วเขาว่าบ่ให้เสียค่าไฟหากข่อยบ่ข่อยเสียเอง
โอ
ใช่น้ำกัน
้ นี่เนาะ
อืม
เฮ็ด
แต่ละปีแต่ละปีหาเจ้าหน่อยก็หมดแล้วเดี๋ยวนี้ก็หมดแล้วเด้
เฮ็ด เอิ้นว่าหยังก็เฮ็ดเฮ็ดดีถึกคนก็ได้ดีกลับเนาะ
อยากหมดน้ำนี่เด้ อยากหมดน้ำนะจะใช้น้ำครับน้ำเฮือนข่อยจ้าทุด้วยบุญเพิ่นเบิ่งแล้ววะ
โดย
โดย
น้ำเฮือนอื่นเข้าหายหมดมีแต่นาเฮือนอันนี้ฮะบ่ได้หายได้คำได้พูดว่าเฮ้ยอ่องเพิ่นเบิ่ง
อืม อืม อืม
มันน่ะสร้างอยู่กับผันยังบ่มีน้ำได้ฮะแห้งเลยได้สิแห้งแหละ
อืม
อืม ไม่ใช่นะว่า
คือน้ำก็สิอึดแหละแถมนี้เนาะ
อืมอืมเฮือนนี่ก็บ่มีนี่น้ำนี่เฮือนนั่นก็ขาดมันมีแต่เฮือนเดียว
อืมบ่แม่นเพิ่นเจาะตื้นบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ค่อยว่า คือกันสำคัญหมด
อื
หากจะมันเป็นไดเนาะ
ม
คือบอลมันมีน้ำเนาะ
พูนเพิ่นเบิ่ง ลิ้นข่อยกว้างกว้างได้นี่ลิ้นข่อยกว้าง
อ๋อน้องหลาเนาะ
ลิ้นโอมีตู้
กว้างได้ตะกี้นี่เขา
น้องหลามานั่งพี่น้องหลา
นั่งลงว่ะ
ป้าไป
ก็ไปอยู่สูงแท้นะฮะ
เพลงนั่นจ้ะ
อ้าผู้
แพงผูกพันกันไปโตใช่ได้
<laughs> จั่งใดก็หอมแม่ตู้แหล้ว
แก้มแตะ
ไปทางไหน
เนาะเพิ่นเนาะเออ
ไปทางใดก็เห็นติดไปนำตลอด
อืมไปในตลอดแล้วปะบ่ได้ลูก
<laughs> เออ
ปะบ่ได้
มีขนมเนาะให้เพิ่น
เนาะบอกแล้ว
เอ้า <coughs> มื้อนี้เนาะแม่ตู้สิมาเฮามาในมื้อนี้ก็ ก็มีข่าวดีเล็กน้อยๆ
เออเออลูก
ก็มีทางอ้ายเพิ่นอยู่ฝั่งไทย
โดย
อืม
เพิ่นก็ให้ทางทีมงานให้เป็นสะพานบุญมาให้
โดย
เพิ่นก็ได้อ่าซื้ออ่าข้าวสารห้าสิบโลแล้วก็มีปลากระป๋อง
เออ โดยลูก
อืม
หนึ่งแพ็ค
หนึ่งแพ็คเนาะเพิ่นจะเอาให้ทีมงานนำมาให้ทางแม่ตู้นี่แหละเพิ่นก็เห็นทางแม่ตู้ก็เพิ่นก็อีตนสงสารเนาะเพิ่น
อืม
อืม
ก็มีใจบุญสัตอันนั้นนะอยากช่วยเหลือ
เออสาธุให้เพิ่นหังเพิ่นมีเนาะกองเงินกองทองฮะ
โดย โดยโดยโดย
เออ เพิ่นกว้างเพิ่นกว้างอืม เพิ่นมั่นเพิ่นยืน ตกคุ้มคำตำคุ้มเงิน
โดย
เออ
เดี๋ยวทีมงานเราสิเอามาให้เด้อ
เพิ่นลุ่งเพิ่นเรือง
ถามแป๊บนึงเด้อ
โดย โดยแต่โลกนี้บางทางเนื้อพี่เจ้า
เอาขึ้นไปแล้ว เอามาหมอบพระเจ้าก้อนหนึ่งที่ขึ้นไป
ทีมงานหามเข้ามาพี่น้องเอ้ย
โอ้บอกสิแหลงคักสองอันโอ้บอกสิแหลง
เข้าห้าสิบโลครับพี่น้อง
ว้าโธ่
เอานะครับ
เด้อไม่ต้อง
เอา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 ไม่ตู้เอา
เอ้ย
นี่เด้
อ้าว
ไอ้อง
เฮ้ย เอาบาทนี่
อันนี้เป็นเป็นปลากระป๋องเลือดทางในนี่
เออ
เพราะว่าก็เป็นสั่งมาเราห่อไปให้เจือๆจึงดีนะว่าไง ยันมันกระทบกระแทกมันก็ห่อไปที่ดี อ่านฝั่งไทยพุ่นแหละ
อืมอืมอืม
อ่ะ
โอ้ยแม่ตู้ได้หับฮอดมือเลย
โดย
แม่แม่ตู้ให้พรเพิ่นบัดนี้
โดย
ให้พรทางอ้ายเพิ่นเนาะ
โอ้ยได้หับเลยเด้อข้าวห้าสิบโลกับปลาแ
ที่เพิ่นมีน้ำใจให้
กระป๋อง
พ็คหนึ่งปลากระป๋องแล้วให้ลุงให้เรื่องเด้อให้หังให้มีเด้อตกคุมคำตำคุมเงินเด้อให้กว้างให้ควางเด้อเจ็บชูได้ไข่ชูมีเด้อสุขภาพเข้มแข็งใจให้พรนี่เด้อ
โดย
ใจกะเว้าก็บ่เป็นปันไดแล้วลงหน้าลงหลังเออให้ห่างให้มีกว้างขวางเด้อพวกคนงานทีมงานแหละมาให้ให้หมดคู่คู่คู่คนนี่แล้ว
โดย โดยโดย
ให้
โดย
สาธุ
ตลอดปลอดภัย
สาธุ
ห่างให้มีกว้างขวางเด้อแต่พ่อเงินพ่อทองเด้อเท่าแหล่เท่าอองนางไอ้สองคนนี่ก็ดีหมด
โดยสา
หาคนหมู่เจ้าเด้อลูก
โดยส
ส
เด้อ
าธุ
าธุ
สาธุเพื่อนก็ให้ห่างให้มี
อ่า
โดย
ป้าตัวเป็นอะไรดีใจบ่แม่ตู้
เอออาก็มีแห้งนะแค่
ที่ได้รับ เครื่อง
ได้หับเครื่องดีใจแล้ว
หลังๆมานี่ก็มีผู้มาช่วยเหลืออยู่บ่
เออบ่แล้วเลยบ่เคยเขาก็เห็นมานี่
บ่
โดย
มีแต่ข้างบ้านนี่ยืนความช่วยเหลือโดยตลอด
เออ
โดย
อาก็เห็นมากับพ่อมันนี่ดีมกดีใจหลายเด้อ
อ๋อ
โดย
และ
ยายนี่
และข้าวห้าสิบกิโลนี่ กินได้ประมาณจักมื้อ
พุ่นแหละเดือน
ฮอดละเดือนเนาะ
เดือนนี้เดือนหน้าพอดีใกล้บุญเลย
เอ
อืม
อ ข้าวที่ผ่านมานี่หมดแล้ว
เอออันจะมาให้เออมาแล้ว
ตั้งแต่มื้อบุญมา แน่พอดีหมดพอดีต่อเนาะ
อืม เออพอดีต่อจ้าถูด้วยบุญลูก
เออเออเออพอดีบุญต่อบุญ
อืมอืมบุญต่อบุญเพิ่นว่าว่าลูกผู้เมื่อเฮือนผัวหันเข้าก็บ่สนใจปานใดแหละ
อ๋อ
สิบเอ็ด
เขาว่าว่าวันที่เช้าว่าเฮ็ดบุญหันวันที่เช้าเดือนหน้านี่
อืม
สิฮอดสิถึงอยู่อ่องเอ้ย
โดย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 
เออ อืมเฮ็ดได้แหละ
อ่าตัวละน้อยเนาะ
มันบ่มีกระดูกเราพอได้ตาย
แน่นอนคนข่าวมาแน่นอนทุกคน
สำคัญอันนี้นี่
ตามหลังเขาแจกมันแหละยังแล้วได้บ่มีเงินลูก
โดย โดย
อืม บ่มีเงิน
เนาะ
คืออยากเฮ็ดบุญนะพ่อตู้เนาะ
เออเฮ็ดบุญนำ
โดย
หลักๆมันจะเก็บ
ประตูยังบ่มีเงิน
กระดูกเขาธาตุเขายังไว้ยานงัวควายไปเฮ็ด
เออ บ่ได้เช่าดอกธาตุมาพัง
ไปเขี่ย
อืม
ปะอยู่พุ่นแหละลูกบ่มีมันบ่มี
อ่า
โดย
พอบ้านเมืองเพิ่นบ่เว้า
โดย
เอาเข่ากระดูกพิพชาและยานะพอได้พังดีกว่า
อ่า
โดย
ข้าวก็หล่อนอยู่นานนะ
โดย
ผู้ใดตายสองศพไปได้เนี่ย
อืม
เขาแจกหมดแหละเจ้าเนี่ยยังลูกเอ้ย
อืม
โดย
อืมพี่การเดี๋ยวเว้าหลายหน้าเว้าหลายแล้วก็อุกใจ แล้วสิเฮ็ดแนวใดเนาะหน้าก็บ่มีพอได้แต่ดินอยู่ตอนนี้อืม
โดย
เอ้าก็
อืม
อ่าทางทางก็ดีมกดีใจทางแม่ตู้เพิ่นเนาะที่มีทางอ้ายฮักเพิ่นก็อ่าเอา
โดย
โดย
เครื่องมาช่วยเหลือ อ่าแล้วให้ทางทีมงานเฮาก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
โดย
ก็มีเท่านี้แหล้วแม่ตู้เด้ออ่าทางทีมงานนั่นก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นแล้วก็
โดย
ภารกิจสำเร็จเลยเนาะ
สิ่งของ อ่าภารกิจก็สำเร็จแล้วแล้วก็เป็นปลากระป๋องเป็นข้าวนี่ก็อ่าก็ถึงมือฮอด ฮอดมือแม่ตู้แล้วเนาะว่าซั่นซะ
โดยโดยลูก
อ่าก็ทีมงานนั่นก็ได้สิได้อ่าขอตัวกลับก่อนบัดนี้
เออลูกสบายดีลูกแต่เพิ่นอ
อ่า โดยโดย
ตู้ก็สู้ๆอยู่ดีมีแห้งนะไปตู้เด้อ
ยู่ดีไม่แห้งให้ห่างให้มีเด้อเพิ่นมามอบให้แล้วนี่
โดย
อันผู้เจ้าเขาปลากระป๋องก็ได้ให้กว้างให้ขวางเด้อมันให้ยืนเด้อ
โดย
โดย
ให้เบิ่งยายต่อไปมาชุดชั่วอายุ
โด
ส
โดยส
ย
าธ
าธุ
ุ
เจ้าก็ให้อยู่ดีไม่แห้งลูกเอ้ยได้
อ่าเป็นกำลังใจให้ตู้สู้ๆเด้อ
สู้ๆต่อแม่ตู้
บุญได้คุณ
โดย สบายดีเด้อสบายดีเด้
เบิ่งคนแต่แต่ มันจะมันว่าเบิ่ง
อ